สนอย่างเดียวก็คือสติต้องรู้ตัวอยู่ถ้าตายตอนนี้ขาดสติมรรคผลปณิพานก็ไม่เกิด อย่าลืมนะลูกนะ ต้องมีสติเต็มที่ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำถ้าตายตอนขาดสติ ไม่มีทาง หรือพระพุทธเจ้าที่ เข้ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติ มีสติเต็มที่ ออกจากฌานจากญาณมีสติเต็มที่สลัด สัพเพธัมมาอนัตตาทิ้งทั้งหมดเลย นั่นแหละเข้าสู่มหาปรินิพพาน หลวงปู่กลัวว่าหลวงปู่จะขาดสติไง ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำจึงรวมเป็นสติตลอด ไม่ต้องการให้มันหลับ ในเวลาที่จะนอนหลับนอนอะไรก็ไม่ได้อันนี้เหมือนตั้งแต่ สมัยสมัยนี้นะสมัยก่อนนี่ตั้งสติไว้ตลอดนะ จะไม่ให้มันหลับ กลัวว่าเวลาหลับจะตายตอนหลับมรรคผลพระนิพพานจะไม่เกิดดูที่จริงจังไหมหลวงปู่นั่นนะ จ้องไว้ลืมตาไว้ นั่นถ้าหลับตาแล้วมันวูบว่าไม่ยอมอ่ะ เดี๋ยวเผลอสติ ลืมตาไว้เป็นปกตินั่งภาวนาก็ลืมตาทอดสายตาต่ำลงดูตัวตลอดตัวเองตลอดว่านั่งอยู่ว่าเดินก็ทอดสายตาต่ำรู้ตัวว่าเดิน ว่ายืนก็รู้ตัวว่ายืนคือสติจะไม่ห่าง เรื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ นั่นแหละ สติปัฏฐานสี่ นั่นเป็นทางลัดสั้นที่สุดนะลูกนะ เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี เป็นทางที่ลัดสั้นที่สุด เหมือนกับเรานี่ไม่ได้นอนเลย แต่ก็หักนอนอยู่ เพราะเวลานอนฝันฝันก็ยังทราบทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นปกติเลยนะ นั่นจึงแน่ใจใจว่าเราจะต้องถึงมรรคถึงผลอย่างแน่นอนไม่สงสัยเพราะสติเรามีสมบูรณ์บริบูรณ์ อยู่ป่าอยู่เขานี่เราจึงไม่อยากจะยุ่งกับหมู่กับพวกไม่อยากจะคุยกับใคร เพราะคุยแล้วกลัวว่าสติจะขาด เผลอเลย สนุกสนานไปกับหมู่กับพวกนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน เราจึงไม่คบหาสมาคมกับใคร เรายังยังสติให้เป็นปกติ